ข้อ 10 เขาบอกว่าการกระทำในข้อใดที่ช่วยลดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ใครเขียนสูตรโมเลกุลตัวนี้ได้บ้าง CO คือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ ตัวนี้คือ CO ถ้า CO2 คือคาร์บอนไดออกไซด์โอเคไหมคาร์บอนมอนอกไซด์คือ CO ตัวนี้อันตรายมากเป็นเพราะว่ามันชอบจับกับ ฮีโมโกลบินในเลือดก็คือจับกับเลือดนั่นแหละเอาง่ายๆว่าถ้าเราหายใจควรวาดรูปน่าเกลียดอีกแล้วเนาะ <laughs> ถ้าสมมติว่าอันนี้คนหนึ่งคนหายใจเอาง่ายๆนะหายใจเอาคาร์บอนมอนอกไซด์และออกซิเจนไปด้วยกันหายใจเอาแก๊ส2ตัวเนี้ยเข้าไปพร้อมกันสมมุติอันนี้สมมุติ ถ้าหายใจเข้าไปพร้อมกันร่างกายเราเลือดเรานี่แหละมันจะจับตัวนี้ก่อนค่ะแสดงว่ามันจะทำให้เรา ขาดออกซิเจนหน้ามืดเป็นลมเยอะไปก็ตายเลยอันนี้คือสิ่งที่อันตรายคราวนี้คาร์บอนมอนอกไซด์มาจากไหนคาร์บอนมอนอกไซด์ CO เกิดจาก จดเลยการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ค่ะการเผาไหม้ เชื้อเพลิง ไม่สมบูรณ์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงไม่สมบูรณ์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงแสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงอยู่แล้วข้อนี้ง่ายเลยล้างถนนทุกวันไม่เกี่ยวดูดฝุ่นเกี่ยวกับฝุ่นเนาะ อันนี้ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงข้อที่3สามารถลดการใช้เชื้อเพลิงได้หน้ากากอนามัยเป็นการป้องกันตัวเอง